สวัสดีค่ะสีแพรจากอีแตนเพชรสมบูรณ์ค่ะ วันนี้นะคะสีแพรและอีแตนเพชรสมบูรณ์นะคะก็มีอีกหนึ่งคลิปวิดีโอมานำเสนอกันนะคะ วันนี้ก็เป็น อีแตนรุ่น 6 ล้อดำรุ่นกลางนะคะ ซึ่งราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 400,000 บาทนะคะเป็นงานกระบะไม้ แล้วก็เป็นรถที่จะเตรียมส่งมอบให้ลูกค้าที่อำเภอโนนแดงค่ะ จังหวัดนครราชสีมาในวันพรุ่งนี้นะคะ นั่นก็คือวันที่ 8 สิงหาคม 2563 เดี๋ยวเราไปชมนะคะสำหรับรายละเอียดสำหรับรถคันนี้กันค่ะ เดี๋ยวเรามาชมโครงสร้างกันค่ะ อีแตน6ล้อดำรุ่นกลาง ประกอบไปด้วยขนาดคัสซีเป็นเหล็กรางน้ำขนาด 6 นิ้ว เสริมซับด้านในนะคะ เพิ่มความแข็งแรง ในการใช้งานค่ะ ชุดเกียร์ค่ะ เป็นเกียร์ Toyota BU นะคะ สโลเป็นสโล Toyota 5L ระบบเบรกค่ะ เป็นเบรกลมแบบ ซาลาเปานะคะ ใช้หม้อลม 2 ลูก ซึ่งจะทำให้การเบรกนะคะ มีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้น ชุดยางอะไหล่นะคะ เป็นล้อคู่นะคะ ระยะห่างของล้อนะคะ ชุดแหนบค่ะ เป็นแหนบใหม่แบบ7 เซนนะคะ หนาพิเศษ เหมาะกับงานบรรทุกนะคะ ชุดเพลาค่ะ เป็นเพลา ชนิด8น็อตเพลาข้างนะคะ ยางจะเป็นยาง 750 ขอบ 16 ทั้งหมดพร้อมยางอะไหล่ 1 เส้น ไฟสัญญาณจราจรเป็นแบบ LED ค่ะ ชุดลูกยางเปิดท้ายนะคะ หรือจะใช้เป็นที่เหยียบ สำหรับ ผู้โดยสารก็ได้นะคะ อันนี้เป็นขอลากนะคะ สัดส่วนของกระบะความกว้างอยู่ที่1เมตร85 เซนนะคะ ซึ่งเนื่องด้วยลูกค้าทีแรกนะคะ ลูกค้าสั่งเป็น4 ล้อนะคะ แล้วก็เพิ่มเป็น 6 ล้อ เป็นงานกระบะไม้ค่ะ สัดส่วนความกว้างอยู่ที่1เมตร85 เซนนะคะ ความยาวของกระบะ ไม่รวมที่นั่งนะคะ3เมตร20 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ความสูงอยู่ที่1เมตร50 เซนนะคะ อีแตน6ล้อดำ งานกระบะไม้รุ่นกลางค่ะ ขนาดแกนดั้มเป็นแกนดั้มใหม่นะคะ ขนาด4ตันยกน้ำหนักสูงสุดได้ถึง12ตัน โครงสร้าง และความแข็งแรงนะคะ มาพร้อมกับชุดตกแต่งความสวยงามค่ะ เครื่องยนต์เป็นแบบ คูโบต้า ZT 555 แรงม้าแบบไดสตาร์ทที่ตัวเครื่องนะคะ มาพร้อมกับชุดทะเบียนพรบ เป็นพวงมาลัย power นะคะคันนี้ รองรับการบรรทุกไม่เกิน 9 ตันนะคะ ค่ะสำหรับช่องทางการเลือกซื้อนะคะ ลูกค้าทุกท่านนะคะก็สามารถเลือกซื้อผ่านไม่ว่าจะเป็นในส่วนของระบบสินเชื่อธกสทุกสาขานะคะหรือว่าจะเป็นสินเชื่อสหกรณ์ทุกสาขาค่ะหรือหากต้องการอยากจะได้คำแนะนำนะคะสำหรับอีแตนแต่ละรุ่นว่ารุ่นไหนจะเหมาะกับการใช้งานของลูกค้านะคะก็สามารถโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะคะกดสอบถามกับเรากันเข้ามาได้ค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์นี้นะคะ044006684ค่ะ0910167281และอีกหนึ่งหมายเลขคือ0850271140อีแตนเพชรสมบูรณ์และทีมช่างทุกคนนะคะพร้อมยินดีรับใช้และให้คำแนะนำดีๆกับทุกๆท่านนะคะ ในส่วนของการให้บริการนะคะอีแตนเพชรสมบูรณ์ของเราก็เปิดบริการอยู่ที่อำเภอพระทองคำค่ะจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับหนึ่งคลิปวิดีโอนี้นะคะศรีพลาและอีแตนเพชรสมบูรณ์หวังว่าคงจะถูกใจสำหรับหลายๆท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมสำหรับอีแตน6ล้อดั้มรุ่นกลางคันนี้นะคะยังไงฝากติดตามผลงานของอีแตนเพชรสมบูรณ์ของเราไปเรื่อยๆนะคะอย่าลืมกดติดตามหน้าเพจนะคะรวมไปถึง Facebook และ YouTube กด Subscribe ให้ด้วยนะคะเราจะได้ติดตามผลงานกันไปเรื่อยๆนะคะสำหรับอีแตนเพชรสมบูรณ์อำเภอพระทองคำโคราชวันนี้ศรีพลาและอีแตนเพชรสมบูรณ์ขอบคุณมากกับการเข้ามาติดตามรับชมหนึ่งคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ